ไปดูตัวเลขนะครับ ตัวเลขในรอยนะครับ ในรอยพระพุทธบาทนะครับ ในรอยพระพุทธบาทอยู่ข้างๆ องค์ปู่ดำนะครับนะ รอยข้างๆ เลยองค์ปู่ดำ ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วคนจะมาหาโชคหาลาภหรือหาเลข ก็จะมาหาที่นี่นะครับ นะครับ
กับ 59 อยู่ตรงนี้เลยเนาะ จำมองไม่ออกเป็นเลข 7
เขามองเห็นเป็นเลข 7 ป่ะครับ เขา เขาซื้อตัวไหนพี่ 650 บ่
650 น่ะ ซื้อหลายใบแล้วค่ะ
อ๋อ ก็
ตั้งเยอะ ไม่มีลอตเตอรี่
จนไม่มีจะขายแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอ้ เขาได้ยังไงพี่ 650 เนี่ย
นี่ได้ตรงนี้
เอาตรงนี้
ตรงที่ผมวางกระดาษนี้ไว้
โอ้ ตรง
ตรงนี้เลย
มือมาเซ่นไหว้
พ่อดำ
650
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีกัน
แต่สองตัวไม่ใช่เลขนี้นะ สองตัวตอนที่ได้เลขนี้อะ
เลขอะไรครับ
มันจะมี 59 ครับ อยู่ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ 59
เขียนตัวใหญ่ๆ วางเลยก่อนมั้ง อ่ะ คุณผู้ชมนะ มาดูตัวเลขกันนะครับ ส่วนมากเขาได้มาแบบไหนพี่ มาดูตรงนี้เลยที่รอยพุทธบาท
ไม่
ใช่ครับ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่
คือว่ามาเอาแป้งมาขัดแล้วก็ตัวเลขมันจะขึ้นนะ
มีแน่
จะขึ้นเลย
เดี๋ยวไปจับใส่เอง
ครับ เนาะ
ใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่า
อันนี้คือเห็นแล้วเนาะ
ครับ อันนี้เลขที่เห็นแล้วครับ
เลขที่เห็นแล้ว
แค่นี้เด้อ
แค่นี้พอ
แค่นี้พอ
มาอีกเนาะ เพิ่มมาอีก 59 เมื่อกี้ยังไม่มีเนาะ
ครับ
เมื่อกี้ยังไม่มีตัวเลข 59 นะคะ ก็เลยเพิ่มนะคะ
แต่ไอ้เลขนี่ผมเห็น 250 แต่เด็กๆ เขามาทีหลัง 650 บางคนก็ 295
โอ้ ใช่ แล้วแต่ตาคนมองเห็นเนาะ
ที่ตาเห็นตรงนี้ รอยพุทธบาท
แล้วก็ต้องตีลังกาซื้อด้วยนะคะ
แต่ไอ้คนที่เขาถูกเยอะเขาเห็นตัวนี้จริง
ๆ คนที่ถูกเยอะเห็นเป็นตัวไหนครับ
ครับ เห็น 650 นี่
650
ครับ
อ๋อ
เขาซื้อหลายเจ้า
เขาซื้อไว้แล้ว
ครับ ซื้อไว้แล้ว ลอตเตอรี่ไม่มีขาย
เขาบอกว่าเขาซื้อลอตเตอรี่ไว้เยอะอยู่เมื่อกี้นะ
ครับ
โอ้
ใช่ค่ะ
อีกเจ้าที่เขาถูกรางวัลที่ 3 เนี่ย เขาซื้อตั้ง 50 ใบอ่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
นี่ตัวนี้ แต่เขาตระเวนซื้ออยู่ตามตลาด
ครับ ก็ถือว่าได้ วันนี้วันพระด้วยเนาะ
ใช่ครับ
จะมือ
ตามมาประจำไหมครับที่นี่
โอ้ ประจำ
มา
ก็ขมาดนูตระเฮง
นั่นเอง ฝันแม่นไหม เคยฝันไหม มาเอาตอนกลางคืนเคยมาไหม
ไม่เคยมากลางคืน มาแต่วันพระ
มาแต่วันพระอย่างเดียว
ครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็มาเห็นแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ก็ตั้งแต่แรกก็จับไตรหน่อย จับก็ 750 เลยข้อศูนย์
เดซอบ
เดซอบนี่
วันนี้ งวดนี้ฝันยังครับงวดนี้
ยัง
อ๋อ ครับ โอเคนะครับผู้ชม นี่คือตัวเลขนะฮะ
090
ครับ ตัวเลขมานี่เนาะครับ อ่ะ 650 เลขน่าจะดังนะพี่เนาะ 650 เนาะ 650 เดี๋ยว
มัวจะนับด้วยนี่
ในปุ๊บพี่ อ่ะ พี่ขออนุญาตนั่งนิดนึง เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์
ไม่ต้องนั่งก็ได้ เดี๋ยว ไม่เป็นไรหรอก เขามาไม่มีลอตเตอรี่จะขายแล้ว
นี่นะ
59 กับ 65
59 65 อันนี้คือเลขเนิน 400 ได้วันนี้
ครับ ได้มาก่อนแล้ว
ได้มาก่อนในรอบหนึ่งแล้ว
ครับ มาเซ็นองค์ดำแล้วหมูตัวหนึ่ง
โอ้ มาเซ็นองค์ดำ มาเซ็นตอนเขาถูกเลข
ครับ
เขาก็ได้ตัว
ครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภ การเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตก ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูก ซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทร เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
50
ได้นี่แหละ
650
ครับ
แล้วมาขออีกรอบหนึ่งก็ วันนี้เมื่อได้เหมือนเดิมอีก
วันนี้ไม่ได้ วันนี้ได้ 356
356 โอ้ 56 ก็ดูตัวเดิมนะ 56 ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวเดิมเพิ่มมา 3 เฉย
เขียนไว้เลย
ไหนเอามาโชว์หน่อย
เออ ไม่ต้องโชว์ดอก
เอาตัวไหน 356
356
356 เออ ตอนนี้ก็สา ไอ้ไม่มีแค่ 356 อ่ะ
เออ
เอามาโชว์หน่อยพี่ เผื่อ FC ถูกจะได้ช่วย FC ถูกจะได้ช่วย จะได้ช่วยสร้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว
ศูนย์อะไร
โอ้เนาะ ไว้ตรงไหนวะ
005 ก็ 005 นี่แหละ
ยังไม่อยู่ตรงไหนวะ
อ๋อ ไม่ใช่หายแล้วบ่
ใส่กางเกงอยู่
นี่ครับคุณผู้ชมนะ กระดาษบัตรมาจะเด้อนะครับ ครับ คุณผู้ชมรอดูเลขคุณพี่ที่ได้เขียนไว้แล้ววันนี้เนาะ ที่ได้วันนี้เนี่ย
แต่ผมไม่เอาเยอะด้วย ผมไม่เอาเยอะ เขาเห็นเยอะ
โอ้ย นี่เลยนะครับ คุณผู้ชมนะครับ นี่ 3 ตัวเดียวด้วยเหรอ 365 ตัวเดียวเลย
เออ แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเอง โอ้ เดี๋ยวปลิวนะพี่นะ เอ้ย ปลิวนี่ อ่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอ แคปหน้าจอ
เออ
ก็ตัวเดียวกันกับวันก่อนด้วยนะ 65 เนี่ย
ดู
ดูนะ
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่ คุณพี่ตัวเดียวด้วย 365 อันนี้ก็เพิ่ม 365 แต่มี 0 เข้ามา ที่เขาเห็น 0 เนาะ
ครับ
แต่ของพี่มั่นใจตัวนี้
นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
พี่มั่นใจตัวนี้
ครับ ทั้งหมดเลย
แต่ทั้งหมด แต่ว่า 95 นี้ได้มาจากไหน
เอาชุดแรกไง
ชุดแรก
ครับที่เอาหมูมาถวายองค์ดำที่ให้ลูกหลานถูกหวยถูกอะไรนะ
อ๋อเอาหมูถวายปู่ก็ให้อีก
เออตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
มาไล่คันรถเลย
มาลายคันรถเนาะ
ครับ
เขาถูกเลขเยอะจริงๆว่ะพี่งวดก่อน
โอ้ถูกเยอะเขาเป็นแสนนุ่น
แต่เขาไม่เปิดเผย
ถูกรางวัลที่สามเขาก็มี
มีบ่
บ้านขนาดนั้น
บ้านขนาด
เขาถูกจน ผมกำลังวิ่งอบตเขาเป็นอบตเลยโอ้ย
ทั้งถูกทั้งเป็นอบตด้วยทั้ง
ถูกทั้งหมดเลยทั้งทีมเลย
โอ้ ทั้งทีมเลย
ครับ
แสดงว่าโชคดีมากเนาะ
ทั้งนายกด้วยทั้งก็
หมดเลย
นายกด้วย
ได้หมดเลยถูกด้วย
ได้ทั้งหมด เพราะผมทำบุญเนาะ
ครับ
<laughs> เหมือนกับมาวันนี้ก็ถูก
โอ้โหแสดงว่าพี่มีโชคแล้วมานี่ก็แบ่งปันกันเนาะพี่เนาะเอาแบ่งปันกันเอาพี่โชคดีเด้อจ้าสาธุสาธุให้งวดนี้ปังปังอีก
ครับแค่นี้เด้อ ครับผม ครับ ครับ
อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยเขียนเพิ่ม
แค่นี้ครับผม
ครับขอบคุณพี่เด้อจ้าสาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวยเด้อจ้า
กลับแล้วกลับแล้ว เราค่อยนะ
สาธุ นี่ครับรอยไม้เท้านะครับรอยไม้เท้า แล้วก็นี่คือรอยพระพุทธบาท ที่เขาได้โชคลาภนะครับ คือใครอยากขอพรขอโชคขอลาภก็เอา เหรียญนะครับ มาวางนะซื้อเลขนะครับ ก็ นะครับ มาวางไว้นะครับ แล้วก็นี่ เนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยตรงนี้คือเป็นหัวล้านเนาะแต่นิ้วว่ามั้ง นิ้วมองว่าเป็นรูปหน้าคนผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายเนาะเป็นผู้ชายนะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะ
แคปหน้าจอไว้ดูเริ่มชมนะครับอ่ะแคปหน้าจอแล้วขยายเอาเดี๋ยวเอสขอหันกล้องให้ เป็นแนวนะครับอ่ะตก แคปหน้าจอแล้วก็มองดูไปเรื่อยๆนะครับแคปหน้าจอแล้วมองดูไปเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มีตัวเลขก็ บางทีให้ไม่เหมือนกันนะครับ ขอโชคขอลาภปู่องค์ดำนะปู่องค์ดำ นะครับนาคปรกปู่องค์ดำนะครับให้โชคให้ลาภงวดก่อนถูกทั้ง แทบว่าถูกทั้งตำบลได้เลยนะครับถูกทั้งหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ขอตำแหน่งก็ชนะอีกนะครับคือขอพรปู่ได้เลยนะครับที่นี่นะครับ ไม่เคยพลาดนะครับ
เรามาดูครับ
ครับคุณปู่ก็มีปู่ฤาษีนะครับก็จะมีไก่ด้วย
น่าจะมาบ่อย ครับตรงนี้
อันนี้คือเลขเก้าเลขเก้าแบบเขาอะ
ครับผม
อย่างนี้แต่
ครับ
ไม่ก็เอาตรงทูบเลย อ๋อใช่ใช่เนาะ ดู อย่างหนึ่งก็เป็นเลข 9 อย่างว่านะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ใช้
ครับผม เนี่ยครับคุณผู้ชมก็มีบันไดนะครับ โอ้ยร่มรื่นดีมากเลย แนวตะเข็บชายแดนนะครับ คุณผู้ชมนะครับ แนว เป็นแนวชายแดนเนาะ มีแต่ไม้คือไม้ป่าธรรมชาติเลยนะครับที่นี่ ทุกอย่างถูกการจัดสรรมาให้นะครับ ทุกอย่างเป็นการจัดสรรมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับ คุณผู้ชมนะจะสังเกตดูได้ ว่าที่นี่ หินเรียงรายแล้วก็ เป็นหินที่วางชันๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมสวยงามมากเลยครับ เย็นนะครับ ข้างบนก็จะเป็น ป่าธรรมชาตินะครับ ซึ่งป่าเรียกป่าดงดิบ ป่าอยู่ตั้งแต่ไม่รู้สมัยไหนนะครับก็อยู่แบบนี้นะครับ เป็นป่า เป็นแนวตะเข็บชายแดนเนาะ ครับคุณผู้ชมนะครับ นะครับสาธุสาธุนี่ ให้คุณผู้ชมได้ชมแบบชัดๆนะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ตัวเลขก็ประมาณนี้เด้อนะครับ ตัวเลขที่เห็นในรอยเท้านะครับ ในรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็เห็น อย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ สรุปตัวเลขนะครับ ที่เห็นรอย ในรอย พระพุทธบาทนะครับ คุณผู้ชมในรอยพระพุทธบาทนะครับ สรุปตัวเลขนะครับ ที่ปู่องค์ดำนะครับ สรุปตัวเลขประมาณนี้นะครับ 16 ธันวาคม 2564 นะครับ คุณพี่เมื่อกี้นี้นะครับ ที่เขามาเส้นหัวหมูถูกเป็นโอ้ได้หลายแสนนะครับ คนละถูกทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ถูก ก็มาเส้นหัวหมูนะครับ ก็ปู่ก็ให้เลขนะครับ ก็คือ650นะครับ แล้วก็34นะครับ95นะครับ3495นะคุณพี่ที่ได้เมื่อสักครู่นี้นะครับ จดไว้นะครับ ก็คือ6 365นะครับ365เพิ่มก็65ตัวเดียวกันนะครับ365เอ็ดไม่ได้เขียนไว้เนาะ ส่วนธูปเสี่ยงทายก็986นะครับ986กับ0ตัวเดียวกันตัวนี้ครับ0 095ตัวเดียวกันนะครับ095ตัวเดียวกันตรงกันนะครับ แล้วก็มี256 256ตัวเดียวกัน สรุปแล้วก็56นะครับ56 59เลขมาแรง56 59เด้อนะครับ สรุปตัวเลขที่นี่นะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับ อ่ะ ลำลากันไปนะครับ สำหรับคุณผู้ชมนะครับ ลำลากันไปนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆ รวยๆ สาธุ สาธุ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม